สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับผมสำหรับเจ้า Scomadi Technica หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของสายสกูตเตอร์ มาดูกันว่ารถเขาน่าใช้ขนาดไหน คันนี้เป็นรถสัญชาติอังกฤษนะครับผม รถออกแนวแบบเดิมๆ แต่ว่าเลี่ยม อันนี้กระจกแต่งนะครับผม ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟหน้ายังใสอยู่เลยครับ สีเสือสวย ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ ผมว่าสวย สวยอยู่แล้ว ยางหน้าหลังเลยไง ยางหน้าอย่างเยอะเลย แทบไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ยคันนี้ สีที่บอร์ดไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าแบบไปรอยรองเท้าวางอะไรอย่างงี้นะบอร์ดไม่สวยเท่าพวก body body สวย ต่อมาเป็นท่อ เอ็ม โฟร์ นะครับ เสียงหูเสียงบอกเลยว่าดุดันคอเลตต่อมาเป็นทะเบียนเลขสวยนะครับ สองร้อย กรุงเทพมหานคร เบาะเบอะยังแทบไม่มีรอยขาดเลยนะ ตะคงตะเข็บเบาะสวย คันนี้เดี๋ยวผมขอแจ้งตำหนิก่อนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพัน กว่านะ แต่ว่าสายไมล์คันนี้ไม่มีนะครับผม ตำหนิจุดเดียวเลย นอกนั้นใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม เลขไมล์พันกว่าเอง เจ้าของบอกพอพันกว่าขาดผมก็เลยถอดไปเลย แล้วก็ใช้ไม่กี่เดือน แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ขับเลย ขายเลยนะครับ และคันนี้กุญแจสองดอก book service ครบรถมือเดียวด้วยนะครับผม ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลย ฟังเสียงกันเลยครับ ไงฟังเสียงดิ ตรงยุคนะ แต่งแนวนี้ตรงยุคนะ นี่ จะไปให้ได้อ่ะ เสียงเสริงดี ขออนุญาตเอาขาตั้งคู่ขึ้นปึ๊บ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม สูงต่ำ ไฟเลี้ยวซ้าย ขวาห้อไฟเลี้ยวน่ารักนะ แต่ อ๋อ ไฟเลี้ยวท้าย ซ้าย ขวา เบรก เสียงดีนะขออนุญาตดับเครื่อง ผมว่ารถหล่อขนาดนี้ เหมาะกับคนที่มีสไตล์นะ แต่งตัวเท่ๆ ขับรถมีสไตล์นะ จัดไปเลยครับสำหรับเจ้า Scomadi Technica หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทะเบียนโอน ภาษีไม่ขาด รถมือเดียว กุญแจ สอง ดอก book service ครบหล่อขนาดนี้จัดไปเลยครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เท่านั้นนะครับผม ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นิรสาย หรือจะดูตัวจริงก็ได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรทัดนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับ ว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้า สวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลย เก้า คะแนน ตินิดนึง สายไม้ไม่มีเท่านั้นเองครับผม ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ